เทพภิวัฒน์สุดปลายทางสถานี Surat Thani ผู้โดยสารที่มีความประสงค์จะเดินทางกับขบวนรถเที่ยวนี้ และมีตั๋วโดยสารเป็นที่เรียบร้อยแล้ว โปรดนำสิ่งของสัมภาระของท่าน ไปรอรับการโดยสารได้ที่ชานชาลาที่ก่อสร้างใหม่ชานชาลาที่ 2
วันนี้เดี๋ยวจะเห็นรถไฟเข้า2ขบวนกันนะครับ วันนี้วิ่งคู่ของ 252 กับ 43 252 เข้าสถานีบ้านโป่งช้าอยู่ไม่ได้ช้านะครับ มาตามเวลาเลย ส่วน 43 ครับบ้านโป่งช้าอยู่ประมาณ 12 นาทีนะครับ ก็ในเวลามาเจอกันที่สถานีบ้านโป่ง
ผู้โดยสารโปรดทราบ ที่นี่สถานีบ้านโป่ง ที่นี่สถานีบ้านโป่ง ชานชาลาจะอยู่ด้านซ้ายของขบวนรถโปรดระมัดระวังอันตรายขณะก้าวขึ้นลงจากขบวนรถ และโปรดตรวจสอบสิ่งของสัมภาระของท่านให้เรียบร้อยก่อนขึ้นหรือลงจากขบวนรถด้วยค่ะ ขบวนรถจอดเทียบสถานีบ้านโป่งในชานชาลาที่ 1 ขณะนี้เป็นขบวนรถธรรมดาขบวนที่ 252 ต้นทางสถานี Prachuap Khiri Khan สุดปลายทางสถานี Thon Buri ขอความกรุณาผู้โดยสารทุกท่านโปรดอย่าใช้บริเวณบันไดทางขึ้นลงหรือบริเวณข้อต่อของขบวนรถเป็นที่โดยสารเนื่องจากท่านอาจจะได้รับอันตรายร้ายแรงได้ค่ะ ขบวนรถเที่ยวนี้เมื่อออกจากสถานีบ้านโป่งไปแล้ว จะหยุดรับส่งผู้โดยสารที่สถานีชุมทางหนองปลาดุก สถานีคลองบางตาล สถานีโพรงมะเดื่อเป็นสถานีต่อไปตามลำดับค่ะ สถานีบ้านโป่งในนามของการรถไฟแห่งประเทศไทยขอขอบคุณผู้โดยสารทุกท่านที่ใช้บริการของการรถไฟในการเดินทาง ขอให้ผู้โดยสารทุกท่านเดินทางสู่จุดหมายปลายทางโดยสวัสดิภาพและหวังเป็นอย่างยิ่งว่าในการเดินทางครั้งต่อไปการรถไฟคงมีโอกาสได้ให้บริการท่านอีก ขอขอบคุณค่ะ
คึกคักนะครับตั้งแต่หนึ่งลง
ผู้โดยสารโปรดทราบ ที่นี่สถานีบ้านโป่ง ที่นี่สถานีบ้านโป่ง ชานชาลาจะอยู่ด้านซ้ายของขบวนรถโปรดระมัดระวังอันตรายขณะก้าวขึ้นลงจากขบวนรถ และโปรดตรวจสอบสิ่งของสัมภาระของท่านให้เรียบร้อยก่อนขึ้นหรือลงจากขบวนรถด้วยค่ะ ขบวนรถจอดเทียบสถานีบ้านโป่งในชานชาลาที่2ขณะนี้เป็นขบวนรถด่วนพิเศษขบวนที่ 43 ต้นทางสถานีกลางกรุงเทพภิวัฒน์สุดปลายทางสถานี Surat Than ขบวนรถเที่ยวนี้เมื่อออกจากสถานีบ้านโป่งไปแล้ว จะหยุดรับส่งผู้โดยสารที่สถานีราชบุรี สถานีเพชรบุรี
กั้นได้เลย
สถานีหัวหินเป็นสถานีต่อไปตามลำดับค่ะ สถานีบ้านโป่งในนามของการรถไฟแห่งประเทศไทยขอขอบคุณผู้โดยสารทุกท่านที่ใช้บริการของการรถไฟในการเดินทาง
43 เรียบร้อยครับเดินทาง
ขอให้ผู้โดยสารทุกท่านเดินทางสู่จุดหมายปลายทางโดยสวัสดิภาพและหวังเป็นอย่างยิ่งว่าในการเดินทางครั้งต่อไปการรถไฟคงมีโอกาสได้ให้บริการท่านอีก
อะไรเนี่ย
ขอขอบคุณค่ะ
43ซุ้มใต้กั้นเรียบร้อยเบี่ยงขวาเดินทางขึ้นครับ
ออกบ้านโป่งไปเรียบร้อยทั้งสองขบวนนะ
นครชุม43ออกบ้านโป่งครับ